กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับคุณผู้ชมกับช่วงเปิดดินนั่นเองครับช่วงที่เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมทางบ้านนะครับโทรศัพท์เข้ามาดูฮวงจุ้ยกับอาจารย์วรฉัตรชั้นประเสริฐกันได้แบบสดๆเลยนะครับเพียงคุณผู้ชมนะครับโทรเข้ามาที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า ห้า หก หนึ่งถึงสอง นั่นเองนะครับและครั้งนี้นะครับเรามีอีกหนึ่งสายครับสวัสดีครับคุณทวนครับ คุณทวนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับคุณทวนสองร้อยยี่สิบองศานะครับ
ครับ
สอบถามอาจารย์ได้เลยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ อาจารย์ทำไมสองร้อยยี่สิบองศานี่เป็นยังไงครับตึกแถวครับ
สองร้อยยี่สิบองศาเป็นองศาที่เสื่อมไปแล้วนะครับ เป็นองศาธาตุไฟนะครับแล้วก็ ทำธุรกิจอะไรตอนนี้ก็จะมีปัญหาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมาเราเริ่มมีปัญหามาตลอดนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราเป็นอาคารพาณิชย์แล้วเราต่อเติมด้านหลังฮะ
ครับ
ด้านหลังเรามีต่อเติมไหมครับ
มีครับ
ลมผ่านบ้านไหมฮะ
ผ่านครับ
ด้านหลังเรามีประตูเปิดไหมครับ
มีครับ
หมายถึงว่าถ้าเรายืนในบ้านเนี่ย มีลมเข้าไหมฮะ
ในอยู่ในบ้านมีมีลมเข้าทางหน้าบ้านครับ
มีลมเข้าทางหน้าบ้านนะครับ
ครับ
ตำแหน่งหน้าบ้านเนี่ยเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับปกติแล้วลมมันเข้าทางหน้าบ้านอยู่แล้วแต่ถ้าสมมุติว่าเราไปต่อเติมด้านหลังบ้านโดยที่ไปบล็อกไม่ให้ลมผ่านเนี่ยมันจะทำให้บ้านเราเกิดปัญหาฮะ
ครับ ครับ
บ้านนี้ลมต้องพัดแรงเร็วๆนะครับเพราะว่า ตำแหน่งกึ่งกลางด้านในบ้านเนี่ยมันจะมีปัญหาก็คือว่ามีดาวสุขภาพกับดาวเรื่องของอุบัติเหตุดาวเรื่องของการเงินอยู่กึ่งกลางของบ้านฮะ
อ๋อครับ
นะครับ
ครับครับ
ตำแหน่งกึ่งกลางของบ้านไม่ควรที่จะติดไฟนะครับ
ครับครับ
ถ้ามีไฟอยู่ก็ปิดไว้นะครับอย่าไปเปิดมันนะครับเพราะว่ามันเป็นการกระตุ้นให้คนในบ้านเจ็บป่วย
ครับ ครับ
นะครับคนบ้านนี้จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเกือบทุกคนฮะ
ครับ
แต่ก็ต้องบอกว่าคนบ้านนี้ค่อนข้างดื้อนะครับคนบ้านนี้เก่งนะครับคนบ้านนี้ฉลาดฮะ
ต้องดื้อด้วยครับ
นะครับ
ต้องดื้อด้วยครับ
ต้องดื้อฮะทิศทางมันเป็นอย่างนั้นครับ
แล้วอาจารย์อาจารย์ทำไมวัดองศาแล้วทำไมไม่เคยจะตรงกันเลยสามสามฤดูนี่ไม่เคยตรงกันเลยครับ
คน เอ่อต้องตรงฮะยังไงประตูบ้านเราก็เป็นประตูเดิมนะครับเข็มทิศก็เป็นอันเดิม
ประตูเดิมนะครับยืนที่เดิมกับไอ้นั่นที่เดิม
ครับ
เมื่อพักนู้นผมรับ
เพราะฉะนั้น
วัดได้สองร้อยสองสองร้อยสิบแปด
ครับ
สองร้อยสิบแปดใช่ไหมครับแล้วแล้วมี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 อยู่พักหนึ่งเมื่อตอนสิ้นปีผมวัดได้สองร้อยยี่สิบสี่
สองร้อยสิบแปดเนี่ยเป็นกว้าเลขเจ็ดนะครับเป็นเป็นกว้าของยุคเจ็ดนะครับแต่สองร้อยยี่สิบเนี่ยเป็นกว้าของยุคสองฮะ
แล้วสองร้อยยี่สิบสี่มันมันมันวัดไม่เคยตรงกันเลยนะอาจารย์
ความหมายคนละเรื่องเลยฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็แตกต่างกันฮะ
ก็ก็นี่ผมถึงยังสงสัยเนี่ยต้องวัด
เพราะฉะนั้น เราต้องสังเกตว่าในจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยมีรถจอดไหม
ไม่มีครับไม่มีผมวัดตอนนั้นตีห้าอาจารย์
มี ครับ
ผมตื่นตีห้าขึ้นมาวัดเลยนะไม่มีรถไม่มีอะไรไม่มี
เพราะฉะนั้น อีกอันหนึ่งที่เราอาจจะเกิดขึ้นก็คือว่าเข็มทิศที่เราเนี่ยยังมีคุณภาพอยู่หรือเปล่า
แบบที่แบบเดียวกับที่อาจารย์อาจารย์โชว์เงี้ยผมไปซื้อมาจากของถม
ครับ
สองร้อย
เพราะว่าพวกนี้มันเสื่อมได้ฮะ เอ่อทิ้ง
ก็นี่ผมวัดวัดเครื่องเดียวกันอะไรเดียวกันเนี่ยมันมันจะหมุนไปตลอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
สองร้อยสิบแปดเดี๋ยวสองร้อยยี่สิบเดี๋ยวสองร้อยยี่สิบสี่
นั่นนั่นคือแสดงว่าเข็มทิศอาจจะเสียไงฮะ
ไม่ละมึงอาจารย์เพราะมันไม่ได้นั่นไม่ได้ใช้ผมก็ตั้งไว้เฉยๆ
ผมผมตอบไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าเพราะว่าทำไมว่าทำไม
อ๋อไม่ไม่เกี่ยวกับว่าต้องไอ้เป็นแบบว่าฤดูไหน ถึงจะวัด
ไม่ฮะ ฤดูไหนก็ตามนะครับองศาบ้านก็ต้องเท่าเดิมฮะ
ผมนึกว่าเกี่ยวกับเอเอที่ว่าพระอาทิตย์ เปลี่ยนองศาเปลี่ยนอะไรกันซะอีกไม่ไม่ไม่เกี่ยวกันเหรอ
ไม่ไม่เกี่ยวกับพระอาทิตย์ฮะเกี่ยวกับเข็มทิศแล้วก็เกี่ยวกับสนามแม่เหล็กที่อยู่รอบๆฮะไม่ว่าจะเป็นสายไฟไม่ว่าจะเป็น นาฬิกาเราเข็มขัดเราหรือกุญแจหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในตัวเราเนี่ยมันก็ทำให้เป็นสื่อได้เช่นกันฮะ
อ๋อ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าแต่แต่ผมแล้ววัดบ้านแล้วไม่เคยจะตรงกันตรงตรงกันไอ้ต้องดักต้องเป็นไอ้เป็นฤดูนี้ต้องวัดอย่างนี้ถึงจะตรงเป็นฤดูนี้ถึงวัดเป็นตรงอาจารย์
ไม่ฮะวัดวัดเหมือนกันครับวิธีการเดียวกันครับ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกันเหรอ
ไม่เกี่ยวกันครับ เพราะฉะนั้นลองสังเกตดูนะครับว่ารอบๆตัวเราเนี่ยมีอะไรที่เป็นสื่อสนามแม่เหล็กหรือเปล่านะครับแล้วก็ลองวัดดูอีกทีก็ได้ฮะ
ไม่มีอาจารย์ เออผมก็ไม่ทราบกันอาจารย์
ครับ แล้วก็ลองลองตรวจสอบตัวตัวเข็มทิศดูว่ามันยังมีคุณภาพอยู่หรือเปล่า
มีครับมีครับแล้วก็ผมก็ตั้งทิศเหนือตรงไหนก็ทิศเหนือตรงนั้นน่ะ
ยืนถือไว้นะครับไม่ใช่วางนะครับ
ก็ทิศเหนือก็ตรงตรง อืม ผมผมหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าผมตั้งแล้วใช่ไหมทิศเหนืออยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นมันไม่ไม่นั่น
ครับ
มัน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 ไอ้นั่นมากเลยมัน
ครับ
พิษมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด
เดี๋ยวลองลองดู วี ที อาร์ ก็ได้ครับวิธีการใช้เข็มทิศนะฮะมันก็จะมีคำเตือนอยู่
นั่นนะครับผมดูผมดูอยู่เนี่ยอาจารย์
ครับ
มันก็ไม่ได้นั่นเลย แต่ไว้ผมโทรใหม่ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับคุณทวนครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งสายนะครับ คุณธนันสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับคุณธนานครับหน้าบ้านสามร้อยสิบองศาถูกต้องนะครับ
ถูกต้องค่ะ
สอบถามอาจารย์ได้เลย
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
เออพอดีหนูอยู่จังหวัดลพบุรีอะค่ะ ที่เคยอาจารย์เคยให้แก้
ครับ
ตามหนังสือนะคะ หนูได้แก้แล้วเมื่อปีที่แล้ว
เป็นยังไงบ้างฮะ
ปีนี้ลูกชายเรียนหน้ามือหลังมือเลยอะค่ะ
หน้ามือหลังมือคืออะไรครับแย่ลง
ปกติปกติอะเขาเรียนประมาณได้สองจุดหนึ่ง สองจุดสองนะคะ
แล้วปีนี้ตกเหรอครับ
แล้วปีเนี้ยเขาเรียนมหาวิทยาลัยอะค่ะเขาเรียนได้สามจุดเจ็ดห้านะคะสาขาคอมพิวเตอร์
ครับ โอ้แสดงความยินดีฮะ ครับ
ก็เลยโทรมารายงานอาจารย์ว่าเขาเรียนดีขึ้นมากเลยอะค่ะอาจารย์
ครับแล้วธุรกิจเราดีขึ้นไหมฮะเงินหน้าที่การงานเราดีขึ้นไหมครับ
ค่ะหนูทำงานข้าราชการอะอาจารย์
เราดีขึ้นไหมฮะ
ก็ก็โอเคอะ <laughs> ระดับหนึ่ง
ได้ ได้สี่ขั้น
โอ้ บ้านหนูคนตรงอะอาจารย์
ครับ
เออแล้วแล้วหนูอยากจะสอบถาม
ก็ก็ถือว่าดีใจด้วยฮะ
อาจารย์คะหนูอยากสอบถามอาจารย์นิดนึง
ครับ
คือตอนเนี้ยลูกชายหนูอะนอนห้องด้านหลัง
ครับ
ด้านหลังส่วนกลางก็คือหันศีรษะไปทางหลังบ้านแล้วหันเท้าไปทางหน้าบ้าน
ครับ
ชั้นบน แล้วจะมีห้องต่ำลงมาอีกห้องหนึ่งอะค่ะ อีกชั้นหนึ่งชั้นล่างกว่า แล้วก็มาเป็นทางขึ้นบันไดอะ
ครับ
หนูจะนอนห้องนั้นกันได้ไหมคะ
ได้ฮะได้ฮะ
คะไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรลูก
เพราะว่าหนูหนูไม่กล้านอนกันไง
ผม
เพราะว่าหนูเห็นว่ามันเป็นอยู่ใต้บันได
ผมบอกงี้ว่า เอ่อตำแหน่งอ๋อแต่ถ้าอยู่ใต้บันไดแล้วบันไดมันเฉียงเฉียงเนี่ยนอนไม่ได้นะครับ
อ๋อ
คือถ้าถ้าเอ่อเหมือนกับบันไดเนี่ยท้องบันไดเป็นฝ้าเป็นลักษณะเป็นเฉียงเนี่ยนอนไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งธาตุไฟฮะ แต่ถ้าถ้าต้องบอกว่าเอ่อในทิศตะวันออกเฉียงใต้หลังบ้านเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ลูกชายตอนนี้ก็คือต้องบอกว่าเขานอนหลับสบายมากแล้วก็มีดาวเลขหนึ่งอยู่หลังบ้านด้วยเพราะฉะนั้นการที่เขาเรียนเก่งไม่แปลกฮะ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็สุขภาพเขาดีด้วยความจำเขาดีขึ้นด้วยฮะ
ใช่ค่ะ เป็นคนละคนเลยอาจารย์
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าตำแหน่งเราจริงๆถ้าสมมุติว่าเรารับหน้าที่ราชการเนี่ยผมแนะนำเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือฮะ
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเหรอ ของหนูมันเป็นห้องน้ำอะค่ะ
โอ้ เสียดายนี่คือตำแหน่งราชการฮะหรือไม่ก็ตำแหน่งหน้าบ้านไงฮะ
อ๋อหน้าบ้านหนูนั่งเล่นนอนเล่นกันอยู่ประจำอยู่แล้วอะค่ะอาจารย์
ครับตรงนั้นก็คือตำแหน่งเป็นตำแหน่งหน้าที่ราชการเหมือนกันฮะ ที่ที่ในหนังสือเขียนว่าเป็นดาวหกดาวเก้าดาวแปดนะฮะ
ค่ะ
แล้วตรงตรงนั้นเราวางน้ำหรือเปล่าฮะ
ก็น้ำหนูหนูมีสระปลาคาร์ฟบ่อปลาคาร์ฟหน้าบ้านนะคะอาจารย์
ครับนี่นี่อันนี้คือกระตุ้นเรื่องหน้าที่ราชการของเราโดยเฉพาะเลยฮะแสดงว่าผู้ใหญ่สนับสนุนเราตลอดเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ดีฮะก็ก็แก้ไขตามหนังสือได้ก็ถือว่าเป็นคนเก่งนะครับอ่านหนังสือผมและเข้าใจแล้วก็ สามารถนำไปใช้ได้ดีจริงๆ
ค่ะ
อืม
อาจารย์ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับที่โทรเข้ามารายงานผลครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณธนันครับ
ครับผมเห็น เอส เอ็ม เอส อยู่นะครับพอมีเวลาเหลือไหมฮะ
ครับอาจารย์มีเวลาเหลืออยู่ครับ
เอ่อเอสเอ็ม เอส ถามมาว่าเจ็ดสิบห้าองศาดีไหมสองร้อยสี่สิบองศาดีไหมนะครับเอ่อเจ็ดสิบห้าองศาเป็นยุคหนึ่งนะครับแล้วก็มีข้อขัดแย้งกันพอสมควรนะครับ
อืม
เอ่อบ้านหลังนี้จริงๆเนี่ย เอ่อเป็นบ้าน เป็นบ้านที่เหมาะสำหรับเป็นผู้ชายเป็นหลักนะครับสุขภาพของผู้ชายจะดีแต่ปัญหาเรื่องสุขภาพของผู้หญิงจะมีปัญหานะครับสำหรับเจ็ดสิบห้าองศานะครับเอ่อเป็นทิศตะวันออกที่สองที่สามนะครับสำหรับเจ็ดสิบห้าองศาก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอาจจะมีปัญหาเรื่องของนิ่วนะครับเรื่องของไตนะครับ
ครับ
ตำแหน่งที่ดีสำหรับเจ็ดสิบห้าองศาคือตำแหน่งกึ่งกลางด้านหลังบ้านนะครับบ้านหลังนี้ไม่มีโชคลาภนะครับ
ครับ
ให้ไปใช้พื้นที่บริเวณด้านหลังบ้านเป็นหลักนะครับสุขภาพจะดีขึ้นหน้าที่การงานท่านจะดีขึ้นนะครับสองร้อยสี่สิบองศาเนี่ยเป็นองศาที่
อืม
ต้องบอกว่าค่อยๆดีขึ้นนะครับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเป็นต้นมาเพราะว่าเป็นเป็นพลังของดาวยุคเก้าที่กำลังเริ่มมีพลังขึ้นมานะครับต้องบอกว่า
อืม
ค่อยๆใจเย็นๆนะครับนะฮะก็มีเงินมีทองอยู่ตลอดนะครับแต่ไม่ค่อยมีเหลือเก็บเท่าไหร่นักนะครับเพิ่งเริ่มมีระยะหลังๆเท่านั้นนะครับ
ครับ
ก็ก็ถือว่าเป็นองศาที่ดีใช้ได้เช่นกันครับ
อืม มีอีกหนึ่ง เอส เอ็ม เอส ครับอาจารย์ครับก็ถามมาว่าจะถามเรื่องหน้าบ้านสามร้อยสิบองศาครับเขาบอกว่ามีเรื่องอะไรต้องแก้ไขไหมครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการงานเงินทองอะไรประมาณนี้ครับอาจารย์
อ๋อถามคำถามนี้ผมตอบยาวเลยฮะเวลาผมคงไม่พอ
อืม งั้นก็ไม่เป็นไรเนาะไม่ต้องตอบ
นะครับ ก็แนะนำว่าซื้อหนังสือไปแก้เลยฮะนะครับในหนังสือมีวิธีการแก้ไขอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม
สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจจะนำหนังสือไปแก้ไขซึ่งซึ่งเหลือไม่เยอะนะครับก็โทรติดต่อผมได้นะครับตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ
ครับ ครับ อืม
หรือท่านผู้ชมที่สนใจจะเขียนจดหมายมานะครับเขียนแปลนบ้านมาหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับก็เขียนจดหมายเขียนแปลนบ้านมาเขียน ชัยภูมิมานะครับ ส่งมาที่ตู้ปนยี่สิบสองจระเข้บัวนะครับกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสามศูนย์เขียนชื่อรายการด้วยนะครับหรือเขียนชื่อผมก็ได้นะครับ
ครับ
สอดซองติดสแตมป์มาให้ด้วยผมจะส่งกลับให้นะครับ
อืม
นะฮะพยายามเขียนแล้วก็วัดองศาให้ด้วยนะครับเพราะว่าหลายๆท่านบางครั้งเนี่ยเขียนจดหมายมาถามแล้วก็เขียนแปลนบ้านมาถามแต่ว่าไม่ได้วัดองศามาให้ผมจะตอบไม่ได้นะครับ
ครับ
หรือท่านผู้ชมที่สนใจจะถามหลังรายการก็โทรมาได้นะครับนะฮะ ไม่มีปัญหา
โทรกันมาได้นะครับที่เบอร์รายการของเรานะครับศูนย์
ครับ
สอง เก้า สาม สี่ เก้า ห้า หก หนึ่งถึงสองนะครับคุณผู้ชมหรือส่ง เอส เอ็ม เอส อย่างที่เราบอกกันไว้นะครับ
อันนี้อันนี้ต้องโทรเฉพาะในรายการนะครับนะฮะแต่ถ้า
อืม แล้วก็ส่ง เอส เอ็มเอส มาไงครับส่งมาแล้วเดี๋ยวเราจะทำการมาให้อาจารย์ดูดวงกันในรายการเลยนะครับเรียกว่ามีอีกหลายช่องทางครับที่ทางรายการของเราพูดถึงเรื่องราวของฮวงจุ้ยในแต่ละวัน
ครับ
ทุกวันนะครับที่เรียกว่าจัดสรรคัดสรรอาจารย์มาพูดถึงเรื่องราวของต่างๆ กันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมหมดเวลาแล้วนะครับกับการดูฮวงจุ้ยนะครับศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยนะครับกับผมทิศวัฒน์พัตรานนท์นะครับและอาจารย์วรฉัตรชั้นประเสริฐนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณ เอส เอ็ม เอส ขอบคุณครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ